สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอ่าครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับ อ่ามื้อนี้นะครับจะพาพี่พาน้องนะครับมาอ่าเบิ่งงัวนะครับ อ่า อ่าอยู่คอกหนึ่งนะครับ อ่าซึ่งก็ถือว่า อ่างามครับคอกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับว่าอ่าเพิ่นเลี้ยงแบบใดนะครับเนาะ สวัสดีครับคุณพ่อครับ ครับคุณพ่อแนะนำตัวนะครับผม
อั่น พ่อทองแดง วรรณพักษ์
คุณพ่อทองแดงนะครับเนาะคุณพ่อทองแดงนะครับ
ทองแดงวรรณพักษ์
อ่า คุณพ่อทองแดงนี่ไอ อันนี้อยู่บ้านไหนครับนี่
อยู่ขามเรียงครับ
ขามเรียง ตำบลตำบล
ตำบลขามเรียง
ตำบลขามเรียงอำเภอเมือง
อำเภอ
อำเภอกันทรวิชัย
ครับ
จังหวัดมหาสารคามนะครับอยู่ขามเรียงนะครับเนาะ อ่าบ้านขามเรียงนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ อ่าคุณพ่อเลี้ยงงัวอยู่ทั้งหมดจักตัวครับตอนนี้
สิบหกตัว
สิบหกตัวโอ้นะครับเป็นเป็นงัวแบบใดครับที่คุณพ่อเลี้ยงอยู่ตอนนี้
ก็เป็น เป็นวัวเนื้อ
งัวเนื้อนะครับ อันนี้ครับ
บราซิลกับบราห์มันอยู่นำกัน
โอ้บราซิลกับบรามันนะครับ
เออ
ส่วนส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นบราซิลมันบ่ครับเท่าที่ผมเบิ่ง
บราซิลกับบราห์มันคนละครึ่งหมดล่ะ
โอ้คนละครึ่งนะครับ
ครึ่งต่อครึ่งหมดล่ะ
โอ้มีสิบหกตัวนะครับบราซิลกับบรามันคนคนละครึ่งนะครับ อ่าถือว่าเลี้ยงเลี้ยงหลายพอสมควรนะครับ คุณพ่ออ่าเลี้ยงงัวมาโดนขนาดใดแล้วครับนี่
เอ้ พ่อเลี้ยงมาบ่สิสิบสี่สิบห้าปีแล้วติ
อ๋อสิบสี่สิบห้าปีตั้งแต่ อ่าเป็นหนุ่มนะครับตั้งแต่เป็นหนุ่มนะครับตอนตอนแรกๆนี่มีงัวอยู่จักตัวครับ
ตั้งแต่หนุ่ม ตั้งแต่เนี่ยซื้อมาอยู่สามแม่
อ๋อซื้อมาสามแม่
อือ
นะครับ
แรกแรกเลย
โอ้ก็ตอนนี้ก็มีทั้งหมดสิบหกตัวนะครับโอ้ถือว่างัวเพิ่นหลายครับครับหลายครับพี่น้องนะครับ อ่านี่ครับบรรยากาศหม่องเพิ่นเลี้ยงนะครับเนี่ย งัวเพิ่นหลายครับ มีทั้งหมดสิบหกตัวนะครับ อ่า ที่นี่การเลี้ยงงัวของคุณพ่อนี่คุณพ่อเลี้ยงแบบไหนครับ
ก็คือ
เลี้ยง
ปล่อยแทะเล็ม
โอ้ปล่อยแทเลี้ยมนะครับ
แม่น แล้วก็
ปล่อยแทเลี้ยมไปเรื่อยๆ
ถ้ามื้อใดบ่ยาก หลานกับน้องก็สิตัดหญ้าใส่รางไว้
โอ
เป็นบาง้มื้อ
ครับผมก็
กับยามแลงถ้าเข้าคอกก็เอาเฟียงให้กิน
อ๋อครับ
เท่านั้นล่ะ
มีมีอาหารเสริมบ่ครับ ให้กินห้ำกินหยังบ่
มีรำตัวใด ตัวใดเป็นเวลอ่อนก็เสริมรำ
โอ้กินห้ำ
เพราะ มันกินนมแล้วมันจ่อย
ครับ
เสริมรำเสริม จ่อย
ก็ส่วนใหญ่ก็ปล่อยปล่อยแถเล็มนะครับปล่อยแถเล็มตามธรรมชาติ
แม่น
แล้วก็คันว่างๆก็ ตัดหญ้าให้กินนะครับแล้วก็ให้ฟางตอนแลงนะครับ
ครับ แรก
แล้วก็มีหัวอาหารเสริมแหน่นะครับ โอ้ถือว่า หลายครับนี่ครับพี่น้องนะครับ หลายครับนะฮะงัวเพิ่น นะครับ อ่างัวงัวเถิกอยู่นี่มีมีจักตัวครับงัวเถิกกับงัวแม่
ว่าจะมีอยู่สามตัว
งัวเถิกสามตัวแสดงว่างัวแม่มีสิบสามตัว
แม่น
โอ้ ปีหนึ่งนี่มันออกลูกประมาณจักตัวครับนี่อยู่นี่โดยเฉลี่ย
ประมาณ สี่
สี่ตัว
สามสี่สี่ตัวได้อยู่ดอก
สามสี่ตัวนะครับ
ละสามสี่ตัว
ปีละสามสี่ตัว ที่นี่อ่าไอใส่พ่อพันธุ์แบบไหนครับที่เอามาผสมเป็นเป็นบาซินหรือว่าเป็นบามัน
เป็นเป็นน้ำเชื้อ น้ำเชื้อ
น้ำเชื่อครับ
แม่น ถ้าแม่ถ้าแม่บาซินก็จะผสมบามันกลับกลับกั้น
เป็น โอ ถ้าเป็นบาซินก็เป็น
ถ้าแม่บามันก็สิใส่บาซิน
โอ้เป็นเป็นหยังคือเอาบาบามันใส่บาซินครับ
บามันใส่บาซินนี่คือลูกออกมามันมันสิใหญ่
โอ้มันสิใหญ่
ใหญ่แล้วก็เนื้อดี
โอ้
แต่ว่าถ้าแม่ได้น้อยๆก็เซิงเซิงบาซินเพราะว่าบาซินมันโครงร่างมันใหญ่
โอ้เอาโค้งก่อน
แม่นเอาโครงร่างบาซินโครงร่างมันใหญ่แล้วใส่บามันออกมา
โอ้ ครับ
พอดีเลยเนื้อก็หลายเทิงใหญ่
โอ้
พร้อม
เป็นเป็นผมก็เพิ่งเคยเห็นความคิดนี้นะครับเนาะเพิ่นบอกว่าคันเป็นบาซินเพิ่นจะใส่บามัน
แม่น
แต่ว่าถ้าเป็นงัวบามันเพิ่นจะเอางัวบาซินมาทับ
แม่น
นะครับ โอ้มันจะได้โครงสร้างนะครับโครงสร้างมันจะใหญ่
แม่น โครงสร้างมันใหญ่
นะครับ ทีนี้พ่อพันธุ์ที่อ่าคุณพ่อใส่นี่ เป็นอ่าถ้าเป็นถ้าเป็นบาบาซินนี่ใส่ใส่พ่อพันธุ์ใดครับ
บาซินนี่สิเป็นลูกนี้มันลูกเจ้าสั้น
พอจำชื่อได้บ่ โอ้ลูกเจ้าซันนะครับ
แม่น
นี่ครับ
ลูกเจ้าสั้น
หมายหมายถึงตัวนี้เป็นลูกหรือว่าในท้องในท้องมันเป็นลูกเจ้าซัน
ลูกมันเลย
อ๋อลูกมันเลยนะครับ ลูกเจ้าซัน
แล้วนี่ก็จะมี
นะครับ
คิงแดง
โอ้เป็นกับคิงแดง
บาซินกับคิงแดงแต่ว่าคิงแดงมันตกลูกหัวกระทับก็สิพานอยู่ดอก
โอ้
คิงแดง
นะครับ คุณพ่อพาพาผมไปเบิ้งเงินงัวทางนี้จะเข้านะครับ เห็นมันงามๆนะครับตัวนี้นะครับ ผมจะได้ให้พี่น้องได้เบิ้งพร้อมนะครับว่า อ่า ถ้าเป็นบาซินเพิ่นจะใส่ใส่บามันนะครับ ถ้าเป็นบามันเพิ่นจะใส่บาซินนะครับ อ่าเขายังลูกนี่ครับ
นี่นี่นี่
ครับ
นี่ลูกมันน่ะ
โอ้อันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้แม่นะครับ
แม่นี่แม่บาซิน
อันนี้แม่บาซินนะครับ อันนั้นเป็น
นั่น ทับ
ครับ
ที่ไว้
โอ้นี่ลูกซีไว้
แม่น
นี่ครับ นี่ลูกซีไว้ครับพี่น้องนะครับโอ้ถือว่างามครับ ตัวนี้นะครับ แดงนะครับ แล้วก็หนาครับนะครับ ลึกพร้อมนะครับ ลูกซีไว้อายุเท่าไรครับตัวนี้
สองปีกว่า
อายุสองปีนะครับสองปีกว่าทับไปครับ
ทับแล้วทับแล้วเพราะว่า
ทับแล้ว โอ้
จักสิผ่านบ่ผ่าน
ครับตาสิพานมาพันเพิ่นมานะครับนะทับแล้วแล้วตัวตัวไหนที่เป็นอ่าเป็นบาบามันแล้วทับบาซินนะครับ ตัวไหนมีมีบออยู่นี่ครับ ที่พ่อบอกว่าขันเป็นงัวบามันเราจะใส่บาซิน ลูกลูกมันตัวเป็นเป็นลักษณะแบบใดครับ
มันบ่ทันตกลูกเด้
โอ้ท่านตกลูก
นี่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 หันดากไปใกล้นี่บามันลูกที่ไว้นี่ตัวนี้ก็ได้นี่อยู่สองตัวลูกที่ไว้นี่
โอ้ ครับเอาตัวนี้คือลูกซีวายนะครับ ผมผมพายางไปเบิ้งนะครับ ลูกซีวายมันมันจะตื่นบ่พ่อนี่
บ่บ่บ่ติ
เทียเทียว่าเป็นการมาอะไรมันกลับบ้านหมดนั่นแหละ
ครับถ้านั้นก็ลงไป
อ๋อครับผม
รอน้ำครับ
นะครับ
เขาก็จะ
โอ้นะครับ เป็นแนวคิดนะครับเนาะเพิ่นบอกว่าถ้าเป็นงัวบรามันนี่เพิ่นจะทับบราซิลนะครับ ถ้าเป็นงัวบราซิลนะครับ เพิ่นก็จะเอาบรามันมาใส่ นะครับ เพื่อให้ได้โครงร่างโครงสร้างที่ใหญ่นะครับเนาะแล้วก็เพิ่นบอกว่าเนื้อมันจะหลายนะครับ อันนี้ก็เฮาก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับ กับกับแนวคิดนี้นะครับ อ่าปกตินะครับอ่าคนก็จะเอาบรามันผสมบรามันนะครับ อ่าแต่ว่าบราซิลบราซิลใส่บรามันนี่ผมเคยเห็นหลายนะครับก็คืองัวเป็นแม่แม่เป็นบราซิล แล้วก็เอาอ่าทับทับพ่อเป็นบรามันนะครับบรามันเลือดร้อยนะครับ ลูกมาก็จะโครงสร้างใหญ่นะครับโครงสร้างใหญ่นะครับ อันนี้เพิ่นว่ากลับกันนะครับเนาะก็คือถ้าแม่เป็นบรามันเพิ่นจะเอาบราซิลมาใส่ นะครับเพิ่นว่าจะได้โครงสร้างที่ใหญ่นะครับ อันนี้ครับงัวเพิ่นทั้งหมด นะฮะหมองเลี้ยงอันนี้คือหมองเลี้ยงเพิ่นนะครับหมองเลี้ยงของเพิ่นเอง นะครับ อ่า อ่าเป็นที่นะครับว่างเปล่านะครับ อ่าที่มีหญ้าหลายนะครับ เป็น ประมาณหลายสิบไร่ครับอยู่นี่นะครับ ถือว่าโอเคครับพี่น้อง อ่ากับผมตัวนี้กับเพิ่นกับบอกว่าเป็นลูก ซี วาย นะครับตัวนี้นะครับ อ่าลูก ซี วาย ศูนย์เก้าศูนย์เก้าหกนะครับ อายุหนึ่งปี หนึ่งปีแปดเดือนนะครับอ่าซึ่งทับแล้วนะครับ ตัวนี้ทับแล้ว นะครับ ทับแล้ว นะครับนะฮะ อ่าถามคุณพ่อนะครับงัวงัวอยู่นี่ อันถ้า ถ้าเพิ่นถามซื้อนี่จะขายบ่ครับ หรือว่าจังไดหรือว่าบ่ขาย
งัวนี่ยังยัง
โอ้เพิ่นบอกว่าบ่ทันขายนะครับบ่ได้เปิดราคานะครับ
ยังบ่ทันขาย แม่น
ครับ ก็คือคันคันขายก็คือเป็นตัวเถิกแม่นบ่คันหมายถึงถ้าอายุครบหนึ่งปี
แม่น แม่นปี
เพิ่นจังสิขาย
หนึ่งปีปีกว่าแน่คือขายตัวเถิกสิอยู่ระหว่างปีปีปีกว่า
โอ้ อ๋อ ครับแต่ว่า
ก็สิขายออก
แต่ว่าตัวแม่นี่คันเป็นตัวแม่เก็บไว้
แม่น
บ่บ่ขายตัวแม่
เก็บไว้เป็นตัวแม่
อ๋อคันเป็นตัวแม่เก็บไว้นะครับ ตัวเถิกเพิ่นจังสิขายนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้งัวเพิ่นอยู่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีตัวแม่ถึงสิบสามตัวนะครับ ตัวเถิกแค่สามตัว ซึ่งอายุประมาณ ห้าหกเดือนนี่มั้งนี่ผมเท่าที่ผมสังเกต แม่นบ่ครับ
แม่น
ครับก็ประมาณนั้นนะครับ อ่าเพิ่นจะขายเฉพาะตัวเถิก ที่นี่ขอถามเรื่องรายได้นะครับ คุณพ่อนะครับ ปีปีหนึ่งนี่รายได้เฉลี่ยจากการขายงัวนี่ได้ประมาณรายปานใดครับ
มันมันบ่แน่นอนนี่สิ
ครับ
ถ้าบางปีบ่ทันพอขายถึงว่ามันบ่ล่ะ
อืม
เราสิเอาเป็นปีเป็นปีไป ก็บ่บ่ได้ปานใด
ครับ
เพราะว่า
เอาเอาเอาจังปีที่แล้ว
แบบว่า
ปีที่แล้วคุณพ่อบอกว่าขายได้เท่าไหร่นะครับ จากคมนะ
ปีที่แรกสามโคมหกตัว
โอ้หกตัว
โคมแรกห้าหมื่นห้าพัน
ห้าหมื่นห้าพันนะครับคมแรกปีอันนี้ปีที่แล้วมันบ่ครับ
แม่นปีที่แล้วว่างหันผ่านมา
ปีที่แล้ว อ่าห้าหมื่นห้า
แล้ว
คมแรก
โคมที่สองห้าหมื่นเก้าพัน
คมที่สองห้าหมื่นเก้ากับประมาณแสนเอ็ด
แล้วก็โคมที่สาม หกหมื่นเก้าพัน
หกหมื่นประมาณแสนเจ็ดแสนแปด
เออ เอออยู่ว่างนี่สิ
ประมาณนี้ครับ อ่าประมาณแสนเจ็ดแสนแปดนะครับ
เอออยู่ว่างนี่แหละ
อันนี้คือรายได้ของปีที่แล้วนะครับ เพิ่นขายงัวนะครับอยู่
แม่น
อ่าหาหกตัวนะครับ รายได้ประมาณเกือบสองแสนนะครับ แสนปลายๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
นะครับถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่ดี
อาชีพเสริมเรา
เพราะว่าปีนี้เขาเป็นไงครับ ปีนี้ <laughs> ครับเขาราคาบ่ดีนะครับก็
ข้าวราคาบ่ดี
ราคาตอนนี้อยู่ว่างเจ็ดแปดบาทได้บ่ครับ
แม่น
ครับ
อยู่นี่ล่ะวางนี่ล่ะ
ซึ่งเอาไปขายก็ขาดทุนแล้วนะครับเนาะอันนี้เนาะนะครับถือว่าบ่ดีนะครับ
แม่น เราเลี้ยง
ก็ได้ก็ได้งัวเนี่ยเนาะ
ก็ก็บ่ถือว่าเลี้ยงยากถ้าเรามีเวลาให้มัน เนาะ
อืม
เราก็ เคยเลี้ยงแต่พ่อแต่แม่พาเลี้ยงมาก็
ครับ
เอ้าตาม รอยเพิ่นแหละ <chuckles>
ครับครับเพิ่นว่าบ่เลี้ยงยากนะครับเลี้ยงงัวนะครับสำบายสำบาย
บ่บ่ยาก ว่าแต่เรามีเวลาให้มัน
แม่นครับมีเวลาได้นั่งบ่ได้บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะแค่มานั่งเฝ้ามันซื่อๆ
แม่น
นะครับบ่ได้เมื่อยอิหยังเลยนะครับ นอนเว้นก็ได้แม่นบ่ครับ
แม่น
นี่ครับผู้ใดว่าเลี้ยงงัวยากนะครับบ่แม่นนะครับ แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็มีเวลา full time นะครับมีเวลาให้มันเต็มที่นะครับ ในการเลี้ยงงัว นะครับถือว่าเป็นอาชีพของเพิ่นเลยนะครับ อ่าอาชีพเลี้ยงงัวกับเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนาเนาะครับเนาะเฮ็ดนาสองอย่าง
แม่นครับ
นะครับนั่นนะก็รับจ้างทั่วๆไปนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับ อ่ามื้อนี้ก็ฝาก อ่า อยากให้คุณพ่อฝาก กับ เกษตรกรมือใหม่นะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าอยากเลี้ยงงัวเนี่ยนะครับ ต้องเลือกงัวแบบใด หลักในการเลือกงัวของคุณพ่อเนี่ยเลือกแบบใดครับ
คือถ้าอยากเลี้ยงงัวช่วงนี้
ครับ
แนะนำให้ซื้อ งัวไทยใหญ่
อ๋องัวไทยไงนะครับ
แล้วเราซื้อแม่เป็นแม่พันธุ์ไทยใหญ่แล้วเอาบราห์มันมาใส่ออกมาสิ ใหญ่พอดี
อ๋องัวไทยไงเอาบามันมาใส่
แม่น แม่น
นะครับ
กับถ้าผู้ใดมีเงินก็ซื้อแม่บราห์มันเลยก็ได้
ครับ ถ้าแม่บามันนี่
แต่ว่ามันอยากแพงบราห์มัน <chuckles>
ถ้าแม่บามันนี่พ่อบอกว่าเอาบาซินมาใส่แม่นบ่
แม่น
อ๋อพ่อบอกว่าถ้าถ้าเป็นแม่บามันจะเอาบาซินมาใส่นะครับ
แต่ก็แล้วแต่ผู้มักผู้เลี้ยง
ครับ
ผู้หนึ่งก็มักบราห์มันก็ใส่บราห์มัน
อ่า
แล้วแต่คนมัก
ครับ
อือแล้วแต่เจ้าของผู้มักผู้เลี้ยง
อืม นะครับ อ๋ออันนี้เป็นคำแนะนำของเพิ่นนะครับเนาะครับเพิ่นก็ให้คำแนะนำแบบนี้นะครับ ครับเกษตรกร ที่อยากเลี้ยง
คือ มือใหม่อย่าเลี้ยงหลายเลี้ยงจักสามแม่ทดลองเบิ่งก่อน
ครับ ครับผมมันเบิ่งเบิ่งว่ามันยากมันง่ายเนาะ
อืม แม่นว่ามันยากมันง่ายจั่งใดเรามีเวลาให้มันบ่
ครับ
เออ
อืม ครับผม ครับ ก็ถือว่าเป็นข้อคิดของเพิ่นเนาะครับ กับการเลี้ยงงัวนะครับ ที่เป็นประสบการณ์ของเพิ่นมาหลายปีนะครับเป็นสิบกว่าปี
เราเลี้ยงไปออกมาเป็นตัวแม่ก็ให้เก็บไว้
ครับ
ไปเก็บจั่งขาย
อืม ครับผม นี่แหละครับ อ่า ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่า ผมนะครับครูหน่อยคนเลี้ยงงัวนะครับ ขอ อ่า ฝากพี่ฝากน้องมาเพียงส่ำนี้นะครับ อ่าสำหรับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจังพ้อกันใหม่นะครับ อ่า ผมนะครับ อ่า กับคุณพ่อ
ทองแดง
คุณพ่อทองแดงนะครับ อ่า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ